นี่ค่ะทุกคนเราก็กำลังจะไปโรงเรียนน้องอิงอิงนะคะทุกคน โรงเรียนมัธยมนะคะ น้องจะต้องได้มาเข้าม.1 ที่โรงเรียนนี้ วันนี้เราก็ต้องไปส่งเอกสารนะคะทุกคน なんで赤先が。今日ちょっと暑いやね。
いや、待って待って。待って。
おばちゃんなんでここ止めるかな。それは大丈夫なの？同じ止めるダメでしょ。
ダメだよ。ダメだよ。
これ学校で手が良くないね、危ないよね。นี่ค่ะทุกคนถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
意外に自転車多いんだな。
うん、そうだね、自転車多い。みんな自転車だから。明日。
そこでいいんじゃない？でもウインカーいらないんじゃない？
空いてます。
止めるな。
ทุกคนเห็นไหมอันนั้นก็จะเป็นที่จอดจักรยานสำหรับม.ต้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนเรามาถึงแล้ว นั่นก็จะเป็น ดูก็จะเห็นนักเรียนที่เพิ่งเรียนน่าจะเป็นประมาณว่าเรียนกีฬาเสร็จหรือเปล่านะคะทุกคน เขาใส่เป็นยูนิฟอร์มสีฟ้า มีทั้งกางเกงขาสั้นขายาวก็แล้วแต่เราจะเลือกใส่นะคะทุกคน เขาเรียนกันอยู่ตรงนู้น ห้องตรงนั้นเข้าไปเหมือนจะเป็นที่ถอดรองเท้านะคะทุกคน นี่ค่ะน้องอิงอิงจะมาเป็นเด็กม.1 อยู่ที่นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นเขาสมัครเรียนประถมนิเทศแล้วนะคะทุกคน เปิดเทอมก็จะประมาณเดือน 4พอๆกันกับที่ไทยค่ะ แต่ที่ไทยน่าจะสมัครประมาณเดือน 1 เดือน 2 หรือเปล่า นี่ค่ะ วันนี้เราก็มาส่งเอกสารเกี่ยวกับธนาคารนะคะทุกคน